โอเคครับผมก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน นะฮะ
Hey, I'm looking for Mickey Wilkerson.
อยู่วันนี้พบกับเกม State of Decay นะฮะ
Do you know where I can find him?
มาอาวุธเราพัง แล้วครับผม
You're looking for the Wilkersons.
ก็เดี๋ยวเราต้องคุยกับคนนี้นะฮะ
Really? On purpose? Yeah,
คนที่ ผมบอกนะครับเมื่อครั้งที่แล้ว
I guess I can help.
<laughs> เราจะไม่ได้ทำภารกิจเขาเลย ผมต้องเอาปืนนี้ไปว่ะเอ้ย50 นัดไปดีกว่า เนาะแบบนี้น่าจะโอเคว่ะ แล้วก็ลืมไปว่า ต้องคุยกับเขา
Look, I know a guy who works with... Hey, it's your funeral.
อือฮึ
Yeah, the guy you want is named Brock.
อ่ะฮะ
I've seen him scavenging at some bar over in Spencer's Mill.
เราต้องอะไรไปบ้าง วะ ผมก็ลืม เราควรที่จะมีระเบิดไว้ บ้างเนี่ย
Listen, that's a long walk,
ระเบิด ไฟไปสักลูกหนึ่ง
so you should gear up and grab a set of wheels.
ยาวิ่งสักหน่อย ปืน นี้เก็บเสียงนะ
Hold on there, Luis. You are not doing this without me.
อือฮึ
Fine. You can ride shotgun, but don't try to talk me out of this.
ป่ะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมาย
I wouldn't dream of it.
นะครับ รีบเก็บของแล้วก็รีบเดินทางดีกว่า ก่อนที่จะมืดมากกว่านี้ เราทำภารกิจบ้างเนาะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ทำ quest ทำอะไรบ้างเลย อย่า part นี้จะแบบพาไปทำ quest บ้าง จะได้ไม่เบื่อเนาะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาหาของหาอะไรอีกนะผม สัก quest หนึ่ง ปึ๊บ เยี่ยม เดี๋ยวผมขอเร่งเสียงสักหน่อยดีกว่า โอเค หวังว่าเสียงจะดังขึ้นนะครับ ผมคิดว่าทุกคนจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่เนาะ
You know, your mother and I kept you away from this town for a reason.
600 กว่าเมตรครับ โอ้โห บอกเลยว่าที่นี่
Aunt Fee, I told you not to make this a thing.
มืดมาก มืดมากครับท่าน
Fine. It's not a thing. I just want you to be prepared.
อาจจะมีกระตุกเป็นช่วงๆนะผม เพราะว่า น่าจะเป็นโหลด เป็นการโหลดแมปนะฮะ โอ้ มาถึงแล้ว ตรงนี้เลยใช่ไหม ทนตักหนึ่งที ระวัง ตรงนี้ครับ
Sounds like someone's in there.
เดี๋ยวเคลียร์ทอมบี้ กัน
I don't like this, not one bit.
เอ้ย โอ้โห โคตรโหดเลยวะ
Come on, Aunt Fee. We came this far.
ยังไงครับ มาเนี่ย โอ้ย ตรงนั้นโคตรเยอะ ไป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  รีบทำงานก่อนดีกว่า เยอะมาก
Oh shit, no time to chat. We got zombies coming in.
เฮ้ยซอมบี้ อุ้ย โอ้โห ซอมบี้มันตีไว นี่ไง
I got a zombie on the way.
นี่ไง มันจะมืดๆหน่อยนะฮะ ไม่รู้เพราะอะไร บรรยากาศน่าสมจริงขึ้น มันไม่มีไฟฟ้าใช้เลยครับ เมืองนี้ ปั๊บ เด็ดหัวมัน
I got zombies on multiple
นี่ไง
closing in.
นี่ไง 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 โอ้โห ไม่ยอมแตก แตกไหม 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 ซอมบี้ทยอยเข้ามาครับ จังหวะนี้ เอ้ย เฮ้ย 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 หันพิแถบชีวิตเปลี่ยน มาพึบเลย หลังเข้าไหม เราเคลียร์หลังก็ได้ ยังไงครับ มาเนี่ย หน้าประตูก็เชือดได้ รู้สึกว่าจะมีตัวมาแล้ว อุ๊ย โดนหัวเพื่อน โอ้ไม่คุ้มกระสุนเปลืองเปลืองเอากระสุนไปใช้งานดีกว่า อีกตัวนึงครับอยู่นั่น ยังไง สับเข้าให้ มีมาอีกไหม เอ้าเดินออกไปแล้วเหรอ งั้นเราก็หาของพังๆไปเลยแล้วกัน
Nice! Just got a couple more of these things to kill.
อ่ะฮะ
Whoa, what a rush! I'm glad you were here.
เกิดอะไรขึ้น โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยังไง โดนเหรอ
I got no time for this.
โอ้ย เยอะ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  เยอะมาก อย่า <laughs> เทศกาลนัว
Do I know you from somewhere? You look Mickey Wilkerson.
โอเค
Shit, yeah, of course I know him.
ยังไงยังไง ครับ
What, you owe him money or something?
ยังไงยังไง
No, <laughs> it's not like that.
บอกว่าจะไม่หักหลังเรานะ
This is personal.
ผม
Whatever you say.
เสียคนหักหลังมากที่สุดเลย
Did me a solid back there, so I'll introduce you.
เยี่ยม ได้ของมา
Are you sure we can trust this guy?
อัปเกรดนี่ก่อนดีกว่า
Do we have a choice? I'm sure it'll be fine.
ผมเอาสเกลดีกว่า นะ
Yo, I'm right here, you know.
ขอเลือกเป็นสเกลแล้วกันสักหนึ่งตัวนะครับ สักหนึ่งคน
The place has been bled dry.
หาของไป
Time to move on.
หาของไปครับ
Looks clear to me.
ที่นี่ไม่มีของละหมดละ เราต้องไปตรงไหนอีก ตรงนี้เลยนะ ไกลมากๆเลย งั้นเก็บของก่อนครับ เราจะไม่รีบแล้วกันขอค้นหาตรงบ้านหลังนี้ก่อนดีกว่า ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ บ้านหลังนี้ เหมือนจะเป็นไปรษณีย์ซะมากกว่านะ
Get this, found some target practice.
แย่ละ ผมทำลั่นครับ โทษทีเพื่อน โทษทีเพื่อน อะไร อะไร เก็บเก็บเก็บให้หมด
Blech, boring.
ได้กระสุนกับปืนมาครับ ยังไม่ เพียงพอ
So tell me, how do you know Mickey Wilkerson? Are you related?
ปั๊บ
You mean, am I a Wilkerson?
เยี่ยม
Shit, no. I just work for the family.
ซอมบี้ไหนวะ
Aunt Fee, stop grilling the guy. He's doing us a favor.
ป่ะเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า เก็บของเก็บปืนไป ของหน้าเต็มเรียบร้อยแล้ว ไปจุดมุ่งหมายที่เราต้องการไปก็คือ 1,000 กว่าเมตรนะครับผม ตรงนั้นเลยน่าจะเป็นสุดทางเลย ไปทางไหนวะ ต้องย้อนหลังกลับไปอะ ทางนี้ไปไม่ได้อะ โอ้โห ต้องย้อนหลังกลับไปไกลเลยเหมือนกันเนี่ย ทางนี้ปะ โอ้ยทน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  ทางนี้น่าจะไปได้แล้วมั้ง โอเค ต้องเข้าซอยไป บอกเลยว่า เมืองนี้คือแบบต้องหากันอีกยาว ให้ซอยนี้ปะ เออซอยนี้ครับผม โอ้ยติดติดติด พืบเลยซอมบี้ ระวังซอมบี้แก๊ส
That looked like fun.
ซอมบี้แก๊สระเบิดอะ ผมบอกเลยว่าเยอะมาก มันจะอยู่ตามพื้นอะ ถ้าเหยียบทีนี่คือติดเชื้อแน่นอนอะ 100% เนี่ย อีก600 เมตรครับผม บอกเลยว่าสนุกมากครับผมเกมนี้ลองหาเล่นกันได้นะ State of Decay ภาค2นะผมยังไม่เคยลองเล่นภาคแรกเลยนะ ตรงไปอีกยาวเลยน่าจะขึ้นไปด้านบนซะมากกว่า ป่ะเดี๋ยวขึ้นข้างบนกัน นั่นแหละมาแล้ว ไม่รู้ว่าอะไรเผชิญกับเราอยู่ครับตอนนี้ แต่เรามาที่นี่แล้วครับ โอ้โห เอาเดี๋ยวซอยผิดจิตเลย ต่อไปทางนี้ทางนี้
We're getting close now.
โอ้โหบ้านหลังนี้เหรอ
Thanks for the help.
โอ้
Yeah, you might want to save your thanks until after you meet the lady in charge.
รู้สึกว่าเป็นบ้านที่ อุ้ยใครอะ
Hey there, Nat. Is Mickey around?
ใครวิ่งผ่านเลยวะคนเหรอ
I got somebody here who wants to meet him.
ใครอะ
Brock, what's wrong with you, bringing strangers into my home?
มีคนอยู่ใน บ้านหลังนี้ด้วย ยังไงครับเนี่ย
Told you not to thank me too soon.
โอ้หาของก่อนของพึบเลย
Mickey's busy. You can talk to me, girl.
ปึ๊บเก็บให้ หมด อย่าพึ่งซอมบี้มันมาแน่ผมบอกเลย โอ้โหเป็นที่ที่ผมไม่เคยมาเลยเนี่ย น่าจะเป็นการอัปเดตมา ใหม่มั้ง
Who are you? Why do you...
Let's just say that about 20 years ago, Mom and Mickey met up at Mount Tanner.
เฮ้ยหลบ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  มากันยังไงเนี่ย เหมือนจะเป็นบ้าน อะไรทักอย่าง หนึ่ง
Is that a fact? Yeah, I think I might remember your mama. She was quite a little spitfire.
อ่ะฮะ อือฮึ
Careful. That's my sister you're talking about.
โอ้โห
Look,
กระตุกนิดหน่อย เนี่ย
Mom died when I was 6. Is it that crazy that I'd want a chance to get to know my dad?
ซอมบี้ <laughs> ว่าไงครับ ไม่น่าจะมีอะไร ละ
Well, I admit most folks would never work this hard to meet my dirtbag cousin. Let me think on this a little. I'll get back to you.
อือฮึ
I guess I've come this far.
ตรงนี้ขึ้นได้ปะไม่ได้เนาะ
I can wait, but not for too long.
เป็นทางตันอะข้างบน
Come on, Larisse. Let's go home and give this woman time to think over what you've told her.
เชิญเข้าบ้านเหรอ คนนี้มีระเบิดไฟขายอะขอซื้อสักหน่อยดีกว่า ต้องคุยใครเนี่ย คุยกับคนไหนเนี่ย ฮัลโหลคนนี้ใช่ไหม อาหารเรียบร้อย เขาอยู่ที่นี่กันเหรออ๋อเหมือนเราเอาเขา
Hey, Larice, come talk to me before you go.
เหมือนเราเขามาส่งเหรอ แบบนั้นจะ มากกว่าเนาะ
Guess I just found some target practice.
หาของก่อนแล้วกัน
No place to put that.
ขอทิ้ง
Screamer over there.
ยานี้ไปก่อนแล้วกัน บุ้ม
I've spotted another freak.
โหบ้านหลังนี้คือแบบ เดี๋ยวซอมบี้กรีดเว้ย เดี๋ยวนะ อยู่ไหนเนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นซอมบี้กรีดอะ โอ้โหลั่นไปเลยครับ กระสุนพึบเลย เอาของไปเก็บหลังรถก่อนได้ไหม ซอมบี้พึบเลย
I need a break.
อย่ามายุ่งกับเรา โอ้โหเหนื่อยมากบอกเลยจังหวะนี้ไม่ไหวแล้วตัดขาไปเลย โอ้โหของเยอะจัดอะ เราไม่รู้จะหาที่เก็บยังไงเลย หลังนี้ก็ไม่น่าจะแท็กได้นะครับ จะขอค้นหาของก่อนแล้วกัน คือแบบพึบพับมาก
No room.
โอ้โหมีของดีด้วย ก็คือไอ้นี่เอานี่ดีกว่า เอาไว้ในการอัปเกรดนะครับ พวก Fighting Gym
If only I had room for it. No place to put that.
กับขวดน้ำ เดี๋ยวดูนี่สิมีอะไรบ้าง
Nothing more to find here. Let's go.
มอสครับ โอ้โห มีมอสด้วยนะ นี่คือกระสุน โหไม่รู้จะทิ้งอะไรเลยครับเนี่ยจังหวะเนี้ย ป่ะเดี๋ยวเรา <laughs> เอาของไปขายเขาสักหน่อย เอาเจ้าสิ่ง นี้ไปขายเขา
Let's get down to business.
Yeah, why not?
นี่เอาไปขายเขาไป
You know it.
ป่ะเดี๋ยวหาของด้านในบ้าน ในบ้านมีของอีกพึบเลย เราต้องการกระสุนนะครับ แล้วก็ มอส
No place to put that.
Here's a bunch of stuff I scavenged.
โอ้โห ต้องเก็บของก่อนป่ะ เดินวนไปวนมาอยู่แถวนี้แหละ มี quest อะไรปะไม่มีเนาะ มีแต่ quest ที่แบบต้องบิ้ว เก็บนี่ไปแล้วก็น็อตเก็บไปก่อนนะกัน ไปเอา mod นะครับ mod เครื่องปั่นไฟแล้วก็ระเบิด อย่าลืมน็อต
Not gonna fit.
ไม่ทันแล้วน็อตเก็บแล้วไม่เป็นไรช่างมัน งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า บ้านเราไกลมากเดี๋ยวเราค่อยตะเวนหาของแบบไปเรื่อยๆแล้วกัน โอ้เดี๋ยวทำไมรถมันดิฟจังวะ เดี๋ยวเราค่อยเข้ามาในนี้ใหม่นะครับ โอ้โหรถลื่นมาก กลับบ้านก่อนจ้าหุย ไอตัวนั้นระเบิดไออ้วน
Hey,
โคตรเยอะเลย
are you okay?
Honestly, I don't know.
เต็มข้าง ถนน เลย
It's hard to believe that I've finally met these people.
I get it. Relax. You'll figure it out.
ข้างบนก็มีบ้านนะผมเคยจำได้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปเอ้ยโอ้โหอยู่ก็วิ่งตัดหน้า โอ้โหจะเรียกค่าเสียหายหรือยังไงฮะ ไม่มีให้หรอกเว้ย เอาละ เต็ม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  จะถึงถนนใหญ่แล้วครับ ถึงแล้วด้านหน้านี่ กลับบ้านก่อนเอาของไปเก็บให้หมด โอ้โห เปิดประตูรัวๆเลยเพื่อน ประตูจะพังเอานะ กลับบ้านก่อนแล้วก็เก็บของให้หมดนะครับแล้วก็ คิดว่าน่าจะ เอ้ยตรงนี้มีรถด้วย น่าจะพักก่อนนะครับ โอ้ยโอ้ยพัง พังปะ เนี่ย
I know this is all a lot to process. Whatever happens, I'll be here for you.
โอ้โหรถคันนี้โคตรลื่นเลย
Yep, I bet that's just what Mom told me before she drank herself to death.
ปึ๊บ อีกไม่นานครับผมก็ถึงละบ้านเรา เรียบร้อย ถึงบ้านแบบสบายๆ
With the right upgrade to that repair depot, I could get my old vehicle operation up and running again.
โอ้ น่าจะเป็น quest ให้บิวมากกว่า เก็บไว้หมดครับของต่างๆระเบิด กระสุน โอเคเรียบร้อย เขาบอกให้อัปเกรด
I bet.
โอเค อัปเกรดปุ๊บแล้วก็ ผมคิดว่าเราควรจะอัปเกรดในส่วนของ เรามีอะไรบ้าง อันนี้คือทำระเบิดใช่ปะ มี mod ใส่ mod ไปก่อนแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็ใส่ mod อันนี้ไป เราต้องมี fighting gym แต่ว่าเราเหล็กเดี๋ยวน้อยนะครับผมก็เลยคิดว่า ยัง
My last group worked hard to build this place up.
ไม่ทำดีกว่า
It was worth it.
พยายามแบบซ่อมๆไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้คนที่บ้านเรามีอยู่แค่นี้นะครับยังไม่มีใครที่จะเป็น อันนี้ได้ quest หลักมีอะไรบ้าง เหมือนให้เราบิวต่างๆนะผมโอเคเดี๋ยวค่อยบิวทีหลังแล้วกันนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันนะผมก็เป็นคลิปที่สั้นๆนะ ก็ไม่อยากให้ยาวมากนะครับผมเพราะว่ามันจะตัดต่อค่อนข้างนานนะก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับบ๊ายบาย ฮะ